สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาเติมแคลเซียมให้หน่อย เติมไข่เติมไข่เปลือกไข่ ปกติแล้วเราก็จะเทใส่ในถังหมักเศษอาหารบ้านเรา แต่ทีนี้ว่าเราทำคลิปเพื่อให้ เอ่อ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะมาเติมแคลเซียมให้ต้นไม้ แต่บางคนเขาไม่รู้ นะว่าเปลือกไข่มีประโยชน์ ยิ่งถ้าเป็นรุ่นลูกหลานเหลนโหลนของเราเนี่ย เขาอาจจะมาเจอคลิปเราก็ได้ ในยามที่เราแก่เฒ่าชราไปแล้วนะจ๊ะ เอ่อเปลือกไข่ถ้าโดนความร้อนมันจะเกิดกำมะถัน มันทำให้แมลงไม่ชอบ มันสามารถไล่แมลงได้ เคยเห็นเห็น สมัยก่อนตอนเด็กๆไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเอาเปลือกไข่มาเสียบไว้กับไม้ ไม้เสียบลูกชิ้น ไปวางตามกระถางดอกกุหลาบ ตอนนั้นไม่เข้าใจไม่รู้ พอเขาเอาเปลือกไข่ที่เป็นลูกๆเลยอ่ะครึ่งนึงอ่ะ ทุกคนต้องเคยทำเคยเห็นหลายๆคนอ่ะ เอาไปวางไว้พอโดนความร้อนแล้วมันจะมีกลิ่นกำมะถัน เปลือกไข่มันก็จะเป็นพวกแคลเซียมนะ เขาไม่ชอบ อันนี้มีกระเจี๊ยบที่เราเอามาด้วยแถมมีคุณหน่อยอยู่เนี่ยคุณหน่อยอร่อยดี <laughs> คุณหน่อยอร่อยดีคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอมอยู่ไปทั่วมันนะดูคุณหน่อย เห็นไหมนี่ คุณหน่อยอยู่ไปทั่วมันนะ อยู่ทุกช่องเลยอยู่อยู่ทุกช่องเลยคุณหน่อย <laughs> เรามีกี่ช่องก็มีคุณหน่อยอยู่นะ นี่ใส่แบบนี้เลยนะ ใส่แบบนี้เลย เนี่ย มองนี้ก็โดนความร้อนพอโดนความร้อนโดนแดด อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ คะน้า คะน้าฮ่องกง เนี่ยคะน้าฮ่องกงนะ รอดจากหอยทากมาได้ นี่มีกระเจี๊ยบขึ้นมาเต็มเพราะว่าเราเอาเข้ามาเอาเม็ดมาฝังไว้เห็นไหม เห็นกระเจี๊ยบไหม เนี่ยเราก็จะเอาปลูกขอขออยู่ด้วยคนขออยู่ด้วยคนไม่มีที่แล้ว นะจ๊ะขออยู่ด้วยคน โรยไว้งี้แหละ มีกระเจี๊ยบหนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นมีคุณหน่อยมาอยู่ด้วยอบอุ่นดีจัง <laughs> สนใจต้นไม้ไปหาซื้อติดต่อบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะทุกคน ใส่ไปไว้งี้แหละ เนี่ย ได้แคลเซียมด้วย เป็น อาหารเป็นธาตุรองของ พืช นอกจาก เอ็น พี เค ไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส นี่แคลเซียมเป็นธาตุอาหารรองของพืชต้นไม้ ใส่เข้าไปแบบนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเชื่อป่ะเปลือกไข่อ่ะไปเจอใน Shopee มันขายกิโลละสี่สิบบาทอ่ะ กิโลละสี่สิบบาทเลยนะ เออ เอาไปขายเอาไปขาย อืม ใส่แบบนี้เลย นี่ เพราะเดี๋ยวเราก็จะเก็บเขากินแล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดกินแล้วใช่ไหมพอตัดกินเสร็จแล้ว ก็ ให้เอ่อกระเจี๊ยบ เขียวพันดก อาศัยอยู่ ง่ายมาก คือมองไม่ค่อยมีอะไรที่มัน พื้นที่มันจำกัดอ่ะมันก็เลยต้องแบบแทรกๆปลูกไป เดี๋ยวตัดอันนี้กินอันนี้โตพอดีเฮ้ย สวัสดีกระเจี๊ยบที่เราตัดกิ่งปักชำเห็นไหมจ๊ะ นี่เป็นกิ่งปักชำนะ โอนโอนเอ็นเอ็นอันนี้เขาได้ปุ๋ย ดินเนี่ยจะได้ปุ๋ยน้ำหมักเยอะเพราะฉะนั้นมันจะร่วนซุยเห็นไหม เห็นความร่วนซุยไหม เห็นความร่วนซุยของดินไหมจ๊ะ เนี่ยได้น้ำหมักจากเศษอาหารนะเนี่ย ปักจิ้มปักนู่นปักนี่อันนี้ก็ปักไว้เหมือนกัน อันนี้ มันปูก็ปักเอาไว้ เนี่ยกิ่งมันปูเอามาทิ่มๆไว้ติดหมดอะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ มะเขือเปราะที่ตัดกิ่งปักชำไว้เห็นไหม ติดลูกแล้วสาบเสือมันใช่สาบเสือ เดี๋ยวกันสาบเสือ อ่ะ สาบเสือนี่ไล่แมลงได้ นี่ ใครมีแผล บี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  โดนมีดบาดโดนอะไรที่มันมีเลือดออกบีบีแล้วโปะเลย เลือดหยุดเลยมันมีสารอะไรไม่รู้ที่ทำให้เลือดแข็งตัว จำอะไร นี่เห็นป่ะเห็นดินป่ะเนี่ยสาบเสือ นี่ ใบสาบเสือ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ ดมดมขยี้ขยี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเลยนะสาบเสือเนี่ย เอาใส่ไปด้วย เอ้ย เดี๋ยวกัน หมักผมไว้ด้วยไงน้ำมันมะพร้าวเข้าตา <laughs> หมักผมมีน้ำมันมะพร้าว ชอบเอามานวดหน้า แล้วก็หมักผมทาผิว เนี่ยเห็นดินแล้วดินถ้าเกิดเขาได้น้ำพวกน้ำหมักเขาจะร่วนซุยแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม ดินมันจะเป็นแบบนี้ถ้าได้จุลินทรีย์ มาช่วย รดราดบ่อยๆเงี้ยดินร่วนซุยดีจัง ดินไหนที่มันแข็งๆถ้าไม่ได้สนใจนะ มันก็จะมีแบบเราลงหูลงตาใช่ไหม ดินแข็งมากเลย ถ้าอยากให้ร่วนซุยก็ต้องไปเติมน้ำหมักให้เขา ดีเรามีสารพัดน้ำหมัก เอาแป้นชราพรว่าไงจ๊ะแป้นชราพร ดูท่าจะอร่อยจริงๆนะรู้ตนกินแหว่งมาเลยพี่กบพี่ฝนเห็นป่ะแป้นชราพร อืมจนจะได้ มีการเจริญเติบโตที่โอเคอยู่นะเนี่ย นะ เนี่ยกระถางเนี่ยแป้นชราพรแต่ปลูกอะไรมั่งไม่รู้นี่ ยังเอาไอ้นี่มาจิ้มไว้เลย <laughs> อ่ะเนี่ยจิ้มไว้ได้นะ เอ่อผักบุ้งจีน ตัดอะไรมาก็ทิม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 ไว้ เดี๋ยวมันก็เกิด รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้น ใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแก่เกินทุกสิ่งไปดีกว่า <laughs> พอละจบก็จบดื้อๆอย่างนี้แหละมีอะไรเปล่า ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้มานะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เราเห็นอะไรแวบๆเดี๋ยว เราเห็นอะไรมันงอกๆมา เดี๋ยวก่อนนะ ขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยฮึบ ฮึบ นี่นี่ นี่ เราโรย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราโรยมะเขือ มะ มะเขือยาว มะเขือยาวมันไว้ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทำไมไม่ปักเล่าทำไมไม่ปักทำไมไม่ปักป้าย <laughs> ก็ยังไม่คิดว่าเขาจะงอกเพราะว่าเราหมัก หมักไอเศษอาหารไว้อะเข้าใจป่ะ คือหมักเศษอาหารไว้ไง ที่หลายๆคนจะเห็นว่าเราชอบเอา เอ่อเศษอาหารนะมาหมักดินไว้ ก็คิดว่า ถ้ามันไม่ได้ที่มันเป็นกรดมันก็จะไม่งอกแต่เนี่ยงอกงอกมาเต็มไปหมดเลย เอามาโรยไว้แสดงว่าโอเคใช้ได้ ทีนี้รอดูการเจริญเติบโตนะจ๊ะ พี่มันปูโดนตัดจากกุดๆเลยนะพี่มันปูเนี่ย นี่ส้มจี๊ดตัดแต่งเข้าไป ตัดแต่งเข้าไปนะ แตกออกมาแล้ว พืชผักต้นไม้ต่างๆอ่ะเฮ้ยสวัสดีน้องหนวดน้องหนวด น้องหนวดของแพ้แน่ดามอสตุรกี ตรงนี้อาจอาจจะ อยู่ใน ร่มอยู่ในหลืบ ดำเอาตุรกีน้องหนวดไปดูช่องดีโชสุกอินนะจ๊ะทุกคน ไปซื้อบอนสีไม้ด่าง ที่ช่องน้องหนวดได้ มอนด้วยมอนนอกมอนแปลกๆไปดูไปดู ไปฟังเพลงเพราะๆสำหรับคนที่ชอบร้องเพลง นะ ไปติดต่อซื้อขายน้องหนวดสองคนตายาย เฮ้ยอ่ะแถมหน่อยแถมหน่อย สวัสดีน้องเมลดี เมเปิลนี่ชบาเมเปิลไปสนไปซื้อติดต่อที่น้องช่องเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้านะ นะจ๊ะทุกคน น้องเมลดีเขาขายชบาเมเปิล นี่ตัดกิ่งขยายพันธุ์อยู่รอบบ้านหมดแล้วไปดีกว่า พอแค่นี้แหละ นะจ๊ะ อย่าลืมสู้สู้กันต่อไป สู้กันให้ถึงที่สุด สู้กันจนหมดแรง จนกว่าจะหมดลม เนาะ แค่นี้นะ